สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 วันนี้แจก Wallet ฟรีเหมือนเดิม ใครที่ยังไม่เคยได้เอาใจช่วยนะคะ เอาใจช่วยจริงๆ ส่วนคนที่อยากได้เยอะๆ สิ้นเดือน พี่ประกาศตลอดเลยว่าสิ้นเดือนที่จะแจกแบบพิเศษจะแจกใน rate ที่เป็นร้อยขึ้น แต่ว่าจะร้อยเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับคนดูค่ะ คนดูเยอะแจกเยอะ คนดูน้อยแจกน้อย ถ้าเป็นวันปกติธรรมดาก็จะแจกใน rate ที่ สามารถแจกได้ทุกวัน แล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้พี่ไม่ได้ทำเว็บทำแอปอะไรเลย เพราะว่าพี่ไม่ว่าง มันก็เลยทำให้ยอดเงินแจกได้เท่าที่ พี่ไหวนะคะ เท่าที่พี่ไหว แต่ถ้า จะให้มันเยอะกว่านี้พี่ไม่ไหว อันนี้พี่บอกเลยว่าพี่ไม่ไหว <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เท่ากับว่าช่วงนี้รายได้พี่มีทางเดียวเอง มัน นะถั่วๆกันไปก่อน เดี๋ยวรอให้พี่ทำธุระของพี่ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรื่องเว็บเรื่องแอปเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันต่อ แล้วก็ จำนวนเงินก็อาจจะเยอะขึ้นกว่านี้ก็ได้นะ มาวันนี้ เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ 21:07 น.ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ 20 ในวันนี้คือคำนี้นะคะคำว่า body พิมพ์ไม่ถูกไม่ใช่ปัญหาด้านข้างมีนะคะ ใครที่ดูจบแล้วไปพิมพ์รอได้เลย ส่วนใครที่ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปได้